มาแล้วครับผม มาหนึ่งสี่เหมือนเดิมครับ อย่างว่างเล่นหนึ่งสี่เนี่ย หยิบไอ้ จี สามหก มาไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ระยะใกล้นี่ถือว่าดีนะมันลั่นเร็วดี มาไหมวะ อ่ะมันจะวิ่งวะ วิ่งฝั่งนู้นเหรอ ไม่เห็นโผล่เลยเว้ย เอาแล้วบวกกันแล้ว หนีหนีไปร่วมหน่อย เราต้องเข้าร่วมครับ อืมยิงกันอย่างมันเลยนี่นี่ตัวหนึ่งหลังหิน เอาตัวนี้แหละ โอ้โหไม่ดาวเหรอ ที่หายละ โดนฝั่งนู้นยิงปะไม่ดีกว่าวิ่งไปแล้ว วิ่งเร็ววิ่งมารับกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนวะ ฝั่งไหนยิงอะเดี๋ยวนึงพี่ โอ้โหไม่เห็นตัวขอเติมเลือดก่อนแล้วกัน เขายิงกันอยู่อะ แสดงว่าเราเป็นตัวล้อมหลังใช่ไหมเนี่ย เอาเลยบวกกันเลย ไหนอยู่ไหนสโมกกันเพียบเลยอะ เอาเลยครับ ตายแอนตี้หรือยัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมี โอเคข้างหลังมาละชี้หายละ ทันไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอเคสวย ดาวหนึ่งครับเหลือหนึ่ง อ่าเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ยังไงยังไงโผล่ไหมครับ อืมปาไฟดักกันอีก มาไหมมาไหม โผล่ในเบื้อน หนี โหพันยาเสร็จละ โอเคสวย ไปหนึ่งก่อนแล้วกัน หลบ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  ชิบหายแล้วไม่รู้ที่ไหนด้วยเนี่ย ตายสองแล้วอะ ใจเย็นครับค่อยๆเล่นครับ ดาวดิไม่ได้ตายโอเคตายแล้วทีเนี้ย หมดตี้หนึ่งเปล่าวะ หรือว่ามันตายแผล ตายแผลไม่น่าใช่วะเพราะมันในนี่ไงผมยิงไม่ได้ลาก หนีมาหรือเปล่า ไอ้ตี้เนี่ยรู้แล้วว่าผมอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยอยู่ไหนครับสโมองอยู่ในสโมองหรือเปล่าวะเอ้ยตรงนี้ ใช่เปล่าวะ มันเห็นหัวแวบๆอะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเคถอยก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยชิบหายแล้วตรงไหนวะ ตรงนี้หรอไม่รู้วิ่งก่อน วิ่งก่อนค่อยคุยกัน เดี๋ยววะ ยังไม่เห็นจุดมันอะ อย่างน้อยก็รู้จุดก็ดีอะ โอเคปลาปลาไฟใส่หินนะ ไม่รู้ว่าน่าจะปลาใส่เนินมั้ง โอเคเหมือนจะเห็นละ ไหนวะไม่โผล่ เขาไม่โผล่เลย โอเคเจ็บมากครับผม ไปเร็วถอยรัวๆระยะประชิดไม่ไหวโดนล้อมโอ้ย มาไหม โอ้ย เอาดาวไฟนะ โอ้ยโอ้โหตัวนี้อีก ไหนเยอะแยะวะเนี่ย ยิบหายละไหวไหมเนี่ย ต้องไหวดิวะ อือหือเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เอาหน่อยไหมครับ ยังไงสิ ขอยาหน่อย โอ้ไม่มีอะไรเลย เอาชั้นก็ไม่มี ชิปละ นะปลาใส่ใครอะ ไม่รู้ถอยกันแล้วนะ ไปเร็วไม่อยู่เร็ว ขออนุญาตยึดหินครับ ไหนไหน ทำไมฝั่งนู้นมีไกลๆมีสโมกวะสโมกหายไปละ ดูหลังเข้าปะนะ ไม่รู้ว่าเรามาน้อยเกินอะรอมันใช้อย่างเดียวเนี่ย มาไหมเพื่อน เหมือนจะยิงกับที่หลังปะเนี่ย โอเครู้เรื่องครับ แบบนี้เราก็เข้าหลังฟรีเลย ไหนไหน เอาแล้วบวกกันแล้ว เจอนะตัวนั้นอะ ถ้ายิงก็ได้อยู่หรอกแต่ว่ารอก่อนไม่รู้ฝั่งนู้นมีกี่คนนะ ถ้ามีตี้หนึ่งนี่ลำบากเลยนะ ลำบากเรานี่แหละ หลังหินก็มี ปาดตัวหลังหินได้มั้ง โอเคครับผมปาดน็อกไปหนึ่งครับ ยังไงยังไง ปาดหนึ่งแล้วนะฝั่งนี้น่าจะเหลือสองคนน่ะดาวไปหนึ่งแล้วก็เหลือหนึ่ง แต่ฝั่งนู้นเราไม่รู้กี่คนน่ะ โอเคน่าจะดึงกันแล้วมั้ง ยังไงครับดึงกันเสร็จยัง เหมือนจะไม่ดึงว่ะเหมือนจะยิงกันนะ ไปครับผมเข้าหลังอย่างเดียวเราอะ ขอยาหน่อย ขอยา โอเค ไปแล้ว วิ่งกันต่อแล้ว อ้าวตายหนึ่งครับผมโอเคแสดงว่าตีใกล้นี่หมดละ เหลือตัวไกลยังไม่รู้กี่คนอะ รอรอรอ รอจังหวะมันเก็บของนั่นแหละ รอไปครับ ไม่รู้จำนวนนี้อันตรายนะ หนีหนี ตรงนี้มีศพใกล้ๆเนี่ย ศพไปตัวสุดท้ายที่โดนยิงนั่นแหละ ทีนี้ก็รอแค่มันเก็บของอะ อยู่ไหนวะ ถ้ามีสองตัวก็ไหวหรอกถ้าเยอะกว่านั้นก็ยาก อยู่ไหนของมันวะเนี่ย ไม่มาสักทีวะเฮ้ยนานแล้วนะ โอเคมาละ มาแล้วมาแล้ว ยังไงดูของเปล่า โอเคเหมือนมันจะไม่รู้นะไม่ผมตรงเนี้ย ยิงฟรีสปอร์ต เออยิงฟรีสปอร์ตครับผม ดูของหน่อยดี โอ้โห ของอย่างเยอะ โอ้โหเต็มเป๋าแน่นอนบอกเลย เยอะเกิน ไปสักหนึ่งบทเพลงครับผม โคตรเยอะ น่าจะยิงฝั่งนู้นได้แหละ แต่ว่ายิงมาให้เราไง เราแบบเก็บหมดไงถึงจะฆ่าแค่สี่คิวเถอะ ของได้หมดครับ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีคนแล้วล่ะ อย่างสุดอะครับ เก็บของเลย ดูดิของโคตรล้นน่ะ หืมสี่เซตได้ แต่กระเป๋ามีสองนะ หัวตัวสี่แล้วก็ปืนไอ้นี่อีก ปืนเก็บไม่ได้ละเอาแค่ตัวกับหัวไปกระเป๋าอะ อืม เอาแค่นี้ก็พอละ เอาเยอะแยะ ไม่มีที่เก็บ ง่ายทิ้งไว้ตรงนี้ โอเค เคลียร์ของครับผมจังหวะนี้ อีกสักบทเพลงเอ้ยชิบหายแล้วใครวะเนี่ย เวยเนย ใครวะนี่สิบนาทีนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหน อ๋อโอเคเต็มแล้วนี่หว่า ชิบหายละ ทิ้งก่อนแล้วกันเอายาก้อนหนึ่งครับ เอายาสำรองไว้ครับ จิบหายแล้วอยู่ไหนครับหืมปาระเบิดใส่กันอีก เซตใหญ่วะทำไมมีระเบิดวะ หรือว่าทางกลับมันพอดีไม่รู้นะ ไหนวะ เร็ววิ่งชาร์จเร็ว รออยู่เนี่ย ของโคตรเยอะอะ ถ้ายิงคืออิ่มเลยอะ ยิงผมคนเดียวคืออิ่มแล้วอะ ตรงนั้นอีกสองตัวไอ้นี่นี่ เจอละ มาจากไหนอะ เออมาจากไหนครับยังได้อยู่นะ ลาไปก่อนแล้วกันไม่ต้องเล่นครับ ทำไมเซตเล็กวะ แต่มันมีระเบิดอะ ตัวแฝงเหรอ ไม่รู้เว้ย โอเคกลับละไม่รู้มันหายไปไหนหมดละ ไม่เจอเลยเอาของมาซ่อนไว้ตรงนี้ละ เอ่อ โอเคสำรองไว้หน่อย เก็บไม่ได้แล้วไปก่อน หัวสองตัวหนึ่ง กลับเลยว่าผมกลับแล้วโคตรเยอะ บอกเลยว่ายังอิ่ม ไม่รู้ฝั่งนั้นตัวแฝงหรือเปล่านะ แต่ถ้าได้ไปก็อิ่มครับผม ไม่ต้องทำอะไรอิ่มละ โอเคเกมนี้เก็บไปห้าคิวเบาๆไป ของอย่างเยอะเลยบอกเลย